สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องต่ออีพีสองพี่น้องหลังจากที่ย่างมากับสาวจอยเพิ่นมาฮอดป่าเฮ็ดแล้วก็สิหาเฮ็ดพี่น้องเพิ่นก็ มารุ่นมาชมนำกันเนาะว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่พี่น้อง ว่ามาหาหมู่เมื่อเบิ่นแล้วเฮาต้องมานะพี่น้องตามภาษาแบบคนยากลูกแหละเนาะ โอเคนะพี่น้องกลับมาเบิ่งว่าสิได้เฮ็ดหยังแน่เนาะสิได้พอแกงหรือบ่มื้อนี้ หาเลาะไปมื้อหน้าพุ่นแหละพี่น้อง พ่อนี่ว่าเฮ็ดละงูกดอกงามๆ แต่ว่ามันออกลายมือจังว่ามันเริ่มห่วงแล้วก็บ่จักเนาะ ยังอยู่ดอกยังดอกปลายมันน่ะ คะแนนสิพ่อเรือก็จะเอามาดอก มากับเจ้าเบอร์เกอร์แล้วก็เจ้าดีดีพ่อม ว้า ดิว่าแล้วมันต้องเป็นของเฮา มันไผมันมันห้ามดูหมูมัน
นี่พี่น้อง
เนาะ
จะอ่อนเลย
ชาจ่อยเพิ่นก็อยากมาพี่น้องแต่เพิ่น บ่มีหมู่เพิ่นแล้วเพิ่นบ่ค่อยฮู้จักปานใด
ดอกงามเนาะ
คำค่อยหา ฮู้จักหักบ่ว่างมา
บ่ฮู้จักนะพี่น้องซะจ่อย
ชาวจ้อยเพิ่นบ่ค่อยเคยไปเนาะเพิ่นแบบยันลงทีบเพิ่นบ่ฮู้จักบ่อนเฮ็ดออกนะพี่น้อง
บ่เคยจะลงป่า
ข่อยผัดฮู้จักเบิด
พอแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง
เขาเคยหาหัดแต่ว่ามันบ่ค่อยว่าง เด้ข่อยก็ได้ไข่น้อยหนึงเอ้ยช่องไข่ได้ ชาวจ้อยพอกลับมาจังเอาบ่ทันก็จะว้ายไผจะไปปะพี่น้อง เพราะว่ามันยังเป็นไข่อยู่เบิ่งข่อยเอามีดจิ้มก่อนพี่น้องข่อยบ่ได้เอาเสียมมานำเนาะ เพราะว่าเสียมอยู่ในเฮือนมัน มันหลุดนะงอกแงกงอกแงกก็เลยเอาแต่มีดมัน มาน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  คุ้มค่าทิมลูกทิมเต้ามาอยู่มื้อนี้ <laughs> เอากับจอนเบิ่งลูกเด้อว่าไปหาเฮ็ดแต่ว่าเตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี่ไว้ให้นั่นแหละ บ่มีมือมือเดียวพี่น้อง เฮ็ดยับนี่ดอกมันดอกมันบ่ใหญ่ๆแฮงคือเฮ็ดหัวปีได้ ทำนี่ได้มันมัน ตกใส่ขี้ดินพงพี่น้องเฮ็ดหาดพี่น้อง เละเลยพี่น้อง พาอย่าปากอย่าปาก เพิ่นบ่ได้เว้าดังโอ้ยเออนี่นี่นี่มือกล้องกับบ่มีพี่น้องเอ้ย จิ้มมือเดียวแล้วก็ โอ้ยเขาดึงอองคามขาดเบิด เฮ็ดปวกอันนี้แหละออกกับเฮ็ดละงูกก็จะว่า เขาหาเป็นเท่าใดมึง เฮ็ดปวกแล้วก็เฮ็ดละโงกพี่น้อง นี่นี่นี่ดอกน้อยๆสีดำๆนี่ ป้าเห็นกระเจ้าหาบักนี่หมู่เดียวได้เครื่องกระตาพี่น้อง หลายดิ ดีใจคิดว่าเฮ็ดปวกลายพี่น้องออกน้อยเดียวก็จะได้มีแต่หมู่ใหญ่ๆจักแล้วยังมันลามไปบนอื่นเฮาหาบ่พอไปจังว่า นี่พี่น้อง เฮ็ดปวกดอกน้อยๆสีมุมๆจังหน่อย ได้ซ้ำนี่แหละ ไปเขาเฮ็ดลายๆจีบอยู่ก็จะให้ฟ้อนแล้วเขาจะดีใจ ขนาดจะเฮ็ดน้อยดอกจะยังม่วนนะเนาะ เบิ่ง สาวจ่อยเต้นเดาะเต้นดอง เด้ได้ลายเติบอยู่เฮ็ดยังก็เอาโลดนี่เฮ็ดหาดอันนี้ก็จะเอิ้นนี่ เฮ็ดนาเฮ็ดนาแดงเฮ็ดก็
เบิ่งเจ้า
เอาเด้ค่อยๆแห้งน้อยนะ
โอ้ยคือน้อยเลยของเฮามันบาน
อันบาน
ของเฮามันบาน
เก็บเอายอดผักติ้วงามๆใส่แกงเฮ็ดก่อนพี่น้อง แกงสดน้ำวาบๆว้ายแซ่บ เฮ็ดยังกินได้เก็บทุกอย่างพี่น้องมื้อนี้ สิบ่ได้ตื่มเนี่ยบ่เนาะเฮ็ดก็ได้ เลาะห้วยเลาะห้องพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่นี่บ่อนมันเคยออกงูมันจะออกหรือบ่ จักว่าออกแล้วคนเก็บไปเบิดแล้วก็บ่จักพี่น้อง เทิงอันนี้เนาะบัดนี้เฮ็ดหยังซะอันนี้เฮ็ดเฒ่า เฮ็ดน้ำหมากเฒ่าพี่น้อง ดอกมันเละ ปาดผู้พี่น้องจนบานพูนพูน เฮ็ดละงูกแถวนี้เฮ็ดละงูกมันเคยออก มันออกหลายมือเลยคนกินจนเบื่อซุมข่อยเฮาก็ฮู้เลยมาหา บ่อยู่นาเลยเฮ็ดออกก็บ่ฮู้พี่น้อง โอ้บานแล้วเนาะ บานก็เอาพี่น้องกินได้แล้วเอาไปแกงกินรวมมิตรตัวเนาะ เก็บเฮ็ดนี่ก่อนพี่น้อง มันบานหมดเลยนี่ หากินไปจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยของกินบ้านเฮา นี่ดิ ได้ตีบอีกหน่อยก็พอแกงแล้วเนาะ จ่อยหักหน่อไม้พี่น้องค่อยขี้ข้านเอาหน่อไม้มา ไม้ก็
แยกได้อยู่เด้
นี่พอได้กินอยู่นี่เด้
เอาก็ได้
นี่ดิสองอันสองอันหักเอารถนี่ น่าจะอ่อนๆนะบองมัน น้องหน่อไม้แต่ค่อยขี้ข้านเขาบ่ได้เก็บดอกแหนงมันตัวใหญ่แต่ก็เอารถนี่เขาไร ป้าพี่น้อง
เขาก็เอาบลายไปเลยเอามือมันนะ
นี่นี่นี่ หน่อไม้ไล่ เขาจ่อยเพิ่นเอา
ใช่ใช่ใช่
นี่อยู่นี่อันหนึ่งเลยอยู่หันสองอันนั่นเด้เด้ ผมดอกเดียวพี่น้อง เอาไปแกงปนกัน เฮ็ดอันนี้ช่วงนี้หลายหลายพี่น้องเฮ็ดแสงบ้านข้อยเอิ้นว่าเฮ็ดแสงเนาะเวลากลางคืนเลยแบบว่าบ่อนมืดๆเนาะ มันเป็นแสงพี่น้องตอนข้อยยังน้อยตะกี้มักเอาไปโหยใส่หลังคามุ้ง เวลานอนกลางคืนแล้วมืนตามันเป็นแสงหุ่ง บ่ได้อึดไปทางใดก็เห็นหลายหลาย
เฮ็ดเพื่อว่า
ฝนตกใส่มันมันเน่าง่ายนะ โอเคพี่น้องแต่บ่ได้เก็บหรอกเนาะมันหลายอย่างยากพี่น้อง
เฮ้ย
เบิ่งดูอยู่พื้นจัก
นี่เห็นนะเห็นนะ ตายแล้วได้ดอกไม้มาทิมมีด
หลายอย่างอยากได้บ่อึด
บ่อึดพี่น้องเลย
ของกิน
มีหมูมาเลยถ้าบ่มีหมูเช้านะ
จะลงนะหรือว่าบ่กล้ามา
ฉันลง มาหาป้าอยู่แต่
ค่อย มันแถวนี้เขาประจำนะก็บ่รู้จักบ่ก็บ่ย้าน เธอก็ไปหาผู้เดียวเหรอฮอดบ่
อีกอย่างกะ เอาเห็นอาอาแพนพาเขาลงทีหนึ่งค่ะจนสักหาย
อืม
หิวข้าว <laughs> จนบ่ายสองพี่น้อง
เพิ่งบ่ได้มา
บ่ายสอง ดำนายังไม่ทันได้แต่ว่าพอไทยอยู่เลยก็กักสิกลับมาดำนาอีกค่ะเด้
แสดงว่าเลาะลงไปไกลเติบจังลง
ตามแยกห้วยนะเด้
มันอยากลงได้ป่ะฮอดผู้เขาเจ้ามีเครือเขาลง
อืม ท่านจังว่า
ใครไปก็อยากลงครับ
อืม
อ่อนๆเอารถไปต้มนี่ไปชี้แรงครับ
เอามาต้มมันที่เลยค่ะ
อือ
มันชุดลงค่ากระเด็น
ไม่ไล่พี่น้อง
กระเด็นแล้ว
นึกว่ามันแข็งบ่บ่แม่นแมงเจาะมันว่ามันแข็งเนาะ
เออ
เอออันน้อยมัน
อันน้อย
บ่ บ่แข็งธรรมดา
งามดีพี่น้อง
เลาะห้วยเลาะหูมันนี่ก็สิขึ้นโคกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาจอบเบิ่งเฮ็ดบ่มันเคยออกซื่อ มันบ่ออกแล้วก็ขึ้นไปหาอยู่โคกพู้นแล้วมัน ถ้ามาเด็กสองโตก็ทันไปกินข้าว คนก็คือกันแล้วพี่น้องทรายแล้วทันกินข้าว ไปปั้นข้าวอยู่เที่ยงนาพู้นแหละเนาะ ถือมากล้วยสุกมานำพี่น้อง น้องแพ้วก็มานำแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เลาะป่านะมื้อนี้เพิ่นไปเที่ยงนาเลยเนาะถือมากล้วยไปนาก่อน
จักดอกนะคุณเอาเถอะ
ยาวๆเลยเดี๋ยวตัดเอง บานบ่เลยพี่น้องเอ้ย
จ้า
คือว่าแล้วมันออกลายมือเลยฮะพันฮักก็มา
พอดีแกงเต็มหม้อพี่น้อง
ขามันบ่เอาโอ้ก็กุย
เอาโรตีนมันค่ะ
เอาบ่
อืม
อ้าวมันเละแล้วนี่วะ เสียดายได้พี่น้องไอ้ดอกใหญ่
จักหน่อยเมื่อมันบ่ได้กินค่ะเอาแต่ก้านมัน
มัวแต่เลือกเนาะ
อืม
อาการมันแกง
เอาโรตีนมัน ตัวน่ะเด้มีลูกมันอยู่ตัวน่ะ
พี่น้อง
นี่ตัวนี้สิมีลูก
บ่อน บ่อนมันเคยออกได้นี่นะ
อืม
เขามาจอบเอาเลยเลย
เอาโลดการแข็งฮักมันจะพรฮักก้านมันเอาหัวมันกวบลงค่ะ
ดีได้อยู่ ต้องมาแรกเนาะ
อ่าเออหั่นดิ
เดี๋ยว นักเองมัน
เพิ่นได้พอแกงแล้วบัดนี้
เอาบ่สะจอย
เพิ่นบ่ได้
เอาไหมของเจ้า ปั่นกันเนาะพี่น้อง เอามาหาหล่าเบิ่งสิฮัก
เฮาได้ดอกเดียวเนาะ
เอามาหาหล่าอัน ดอกบานเขาก็เอาขับเลือกนะเขาไม่ได้กิน
เอาโลดมันบ่ได้กินนะ
ขามันเป็นโบก
หาเฮ็ดละโงกได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เริ่มมาค่ะ
ปกติมันออกลายได้แต่ว่าอันนี้เขามาทรายพูดที
อืม
เขามาแบบว่า มันห่วงพุ่นละ
อืม
ดอกเดียวนี่บ่พี่น้อง คือว่าแล้วมือเขามามันล่าไปเลยพี่น้อง มันออกสี่มือห้ามือนี่แหละ หมูกินจนเปิดจังหูว่าเฮ็ดออกเขาก็มาหาเขาเลยบ่ค่อยได้เนาะ แต่ว่าก็พอได้แกงกินอยู่ดอกเฮ็ดรวมพี่น้อง ตัวใดมันเละก็เอาแกงบ่ได้ก็ ทิ่มเนาะ บัดมือล่างจังนะ เมื่อยแล้วบ่ดีดี ได้พอแกงอยู่พี่น้องเฮ็ดรวมมิตรเนาะ สิเลาะเมื่อเลยพี่น้องเมื่อนาเนาะ เมื่อนาเมื่อหาเก็บผักเก็บหยังปั้นกินข้าวเช้าแล้วจังเมื่อบ้านพี่น้อง ก็มาฮอดเที่ยงนาแล้วพี่น้อง
มาฮอดทุ่งนาแล้วพี่น้อง
เฮ็ดเพิ่นก็พอแกงอยู่หั่นเฮ็ดสารพัดรวมมิตรเลยพี่น้อง
สารพัดแต่ว่าได้เฮ็ดพี่เบื่อนะ
ไม่ก็น้อยบง เที่ยวน้ำไม่
คำหามีอยู่ทำไมมันหัดแบบลายอย่างก็เลยขี้ข้านหาเด้
แต่ว่ามันสะออนได้แม่เขาก็เลยเอามา
โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ของข่อยก็ได้พอแกงพี่น้องก็เฮ็ดรวมๆคือกัน สะจอยเพิ่นหั่นแหละพอพอคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้แล้วไปหาปั่นข้าวพี่น้องสายเลยเนาะไปหาข้าวหาให้ข้าวอันบักเบอร์เกอร์อีดีดีก่อน มากับบ่ทันได้กินข้าวไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
หน้ากาดลงมาอยู่พี่น้อง สบายดีพี่น้องนะคัตมาเราได้เมื่อยแล้ว